เอ้ยไปตลาดปะ เอาโทรศัพท์ไปนำตี เออ ไปตลาด แล้วก็ตอนฝนจะตกอีกแล้ว ทำไมฝนต้องตก มันครึ้ม มันครึ้ม มาหลองแหลง ทำไรสาระแน่ ยังอยู่คือเก่ายังมีชีวิตอยู่ ทางบ้านส่งเงินมาให้เมื่อนี่เด้อ <laughs> อยากเมื่อบ้านแล้ว บ่แม่นดอกเว้าเล่นซื่อๆเออ ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ อีกจักหน่อย ก็สิเบิดแล้ว <laughs> ไปพ้อกันอยู่ตำทางพุ่นละ ศิลปินบ้านนอกมันลงมาแล้วครับ ไปไหนเฮ้ยไปไหนเนี่ย ฮะ เปิดหมวก จัดไปไปพอกันอยู่ตลาด
ผมพร้อมจะไปเปิดหมวกครับ
แล้วหมวก งงกันเนาะ จางประจางไปตลาดไปตลาด เพิ่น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  แนมใส่แนมขวาบักได้สิเอาวะ ฮอดตลาดแล้วมาฮอดตลาดแล้ว โอ้ย ไป มาเอาแม่นบ่
ถึงว่า
กูลืมกูก็ใส่แต่หมวกไว้เนาะ
เอาหมวกกันน็อก
เลยฝนก็สิตกเพราะฝน
นี่ถอดเหนื่อยอย่างเลย ถือกล่องให้เพิ่นแน่น่ะ
<laughs> ตลาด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 วัดโบสถ์ เดินตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง ปลาทูเค็มปลาทูเค็ม แน่น ขายบ่ อดไปย่างก่อน บ่สิกินดอก เนื้อบ่ได้กินซ้ำ ครับผม